เอาละครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ข่าวสารคนพิการนะฮะใครที่กำลังหางานทำมีอีกหนึ่งบริษัทที่กำลังเปิดรับสมัครคนพิการครับ บริษัท เอทีคอลกูเม่จำกัดนะครับเปิดรับสมัครคนพิการประเภท2ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการแล้วก็เป็นแอดมินด้วยนะครับไม่จำกัดเพศนะครับ บกพร่องทางการได้ยินนะครับเป็นคนพิการประเภท2แล้วก็วุฒิการศึกษาอยู่ที่ระดับปวช.ขึ้นไปนะครับมีประสบการณ์ด้านงานเอกสารธุรการหรือเป็นแอดมินมาก่อนประมาณ 1-2 ปีสามารถใช้คอมพิวเตอร์และโปรแกรม Microsoft ได้ดีครับ หน้าที่ก็คือจัดทำเอกสารต่างๆของแผนกตามที่ได้รับมอบหมายมีการจัดเก็บรวบรวมเอกสารและประสานงานกับแผนกอื่นๆนะครับรวมถึงงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายทำได้ทั้งหมดนี้แหละนะครับปฏิบัติงานที่บริษัท เอทิคอลกูเม่จำกัดนะครับอยู่แถวแถว MRT สุทธิสารทางออก 3 ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทเอทิคอลกูเม่จำกัดหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0639011121 ครับติดต่อคุณแชมเปญเลยนะครับตอนนี้ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะฮะ ในกรุงเทพมหานครนะอันนี้เป็นงานในกรุงเทพมหานครเดินทางไปทำงานได้นะครับที่ บริษัทแถวแถวสุทธิสารครับก็เดินทางได้โดยสะดวกแหละนั่ง MRT มาลงที่สุทธิสารสถานีสุทธิสารแล้วก็ถึง บริษัทเลยนะครับน่าจะง่ายหน่อยต่อการ ไปทำงานนะครับ เอาละครับนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางที่ทางสื่ออาสาประชาชนในช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับพยายามที่จะหาเอาตำแหน่งงานที่ มีบริษัทห้างร้านสถานประกอบการต่างๆรวมถึงหน่วยงานราชการนะครับเปิดรับสมัครเพื่อให้คนพิการเข้าไปทำงานนะครับก็ติดต่อแล้วก็ประสานงานกันเข้าไปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้หรือว่าถ้าเผื่อฟังกันไม่ทันจริงๆฮะเรามีหมายเลขโทรศัพท์ที่สอบถามมาทางรายการของเราได้นะครับ 0817159551-3 นะครับสอบถามมาได้เมื่อสักครู่นี้ชมรายการแล้วฟังไม่ทันนะครับมีบริษัทไหนบ้างนะที่เปิดรับสมัครงานขอรายละเอียดหน่อยเดี๋ยวน้องๆทีมงานจะหารายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับไม่ต้องกลัวครับโทรกันมาได้เลยนะครับน้องๆทีมงานคอยรับสายแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์